วิธีแก้ปิดหรือรีสตาร์ทมือถือไม่ได้ ขึ้นแตะไมโครโฟนเพื่อพูด ยกตัวอย่างจะกดปุ่มปิดมือถือนะครับ เพื่อต้องการจะรีสตาร์ทเครื่องหรือปิดมือถือ ถ้าของใครขึ้นแตะไมโครโฟนเพื่อพูด เรามาลองดูวิธีการแก้ปัญหาดูนะครับ ให้เราแตะที่การตั้งค่าของมือถือ แล้วให้เราเลื่อนลงมา แตะที่การตั้งค่าเพิ่มเติม ถึงหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมาเกือบข้างล่างสุดเลยนะครับ แตะที่ปุ่มเปิดปิดเครื่อง แตะที่กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ จากนั้นให้เราเลือกฟังก์ชันเมนูเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วมาลองกดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้นะครับ มือถือเราก็สามารถรีสตาร์ทหรือปิดเครื่องได้ปกติเรียบร้อย ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ